ที่วัฒนานครสระแก้ว ไขปริศนาไปพร้อมๆกันนะฮะว่าไอ้เจ้าปลาตัวนี้ปลากด มันกินซากมนุษย์เข้าไปหรือเปล่า มีเด็กวัยรุ่นไปตกปลานะฮะที่ฝายน้ำล้นบ้านหนองหมูอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วได้เจ้าปลากดเป็นแต่เป็นปลากดที่ตัวใหญ่มากนะตัวเนี่ยประมาณเก้าขีดเกือบกิโล แล้วท้องมันใหญ่ผิดปกติ ผ่าท้องออกมายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยช็อกฮะขยี้ตารัวๆเพราะสิ่งที่เจอในท้องของปลากด เขาบอกว่ามันคล้ายๆกับเล็บมือคน กระดูกข้อนิ้วมันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆหลายชิ้น แล้วจริงๆคือมันมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งน้องอาร์มสมพงษ์เคยบอกว่า ก่อนที่จะตกไอ้เจ้าปลากดตัวนี้ได้เนี่ยนะมีคุณลุงคนหนึ่งเดินมาถามหนุ่มๆตกปลาเนี่ยวางเบ็ด มีอะไรติดขึ้นมาบ้างหรือเปล่าที่มันแปลกๆเนี่ย ตนก็รู้สึกงงทำไมลุงมาถามแบบนี้อ๋อก็ลูกของลุงหายออกจากบ้านไปสี่ห้าวันแล้วน่าจะพลัดตกฝายจมน้ำตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรพอมาเจอเศษข้อนิ้วกับเศษเล็บที่คล้ายกระดูกมนุษย์นี่แหละ ผมนี่ช็อกเลยแล้วรีบวิ่งกลับไปหาคุณลุงซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันปรากฏว่าคุณลุงกำลังทำพิธีจัดงานสวดศพให้ลูกชายคือบอลแล้วเป็นคนในหมู่บ้านตกน้ำจมฝายจริงๆ
ก็วันนั้นออกไปตก ตามปกติครับไปตกกันตอนเย็นๆ พอดีว่าเขามาถามว่า เกาะอะไรหรือเปล่า เพราะพ่อเขามาถามว่า ลูกเขาหายไปสามสี่วันแล้วครับ เขาก็เลยมาถามว่ามีอะไรไหมเกาะอะไรไหมผมก็เลยถามเขาว่า ถาม ทำไมครับเขาบอกว่าลูกหาย เขาบอกว่าเพื่อนลูกเขามาส่งตรงที่ฝายตรงนี้แล้วก็หายไปเลยวันนั้นครับ แล้ววันนั้นมันสี่วันพอดีผมก็ไปตกตามปกติ ก็ได้ปลาตัวใหญ่มาสองตัว ตัวเก้าขีดตัวนั้นแหละครับอ่าพอดีเอามาทำตอนเช้าแล้วมันดูแปลกๆว่าปลากดกระเพาะมันใหญ่เกินไป ตามจริงช่วงนี้ปลากดกระเพาะมันจะไม่ใหญ่ครับมันจะเล็กๆผมสังเกตใจแล้วก็เลยแกะดูผ่าดูเรื่อยๆมันก็เลยที่แรกเจอเล็บ มันเป็นเล็บที่แรกผมคิดว่าหนังปลาไอ้เป็นเกล็ดปลาใหญ่ เขี่ยไปเขี่ยมามันเริ่มมี แบบเป็นลายมือตรงเนี้ย แล้วผมเขี่ยไปมันเริ่มมีกระดูกนิ้วมือมา
อืม
มีมาสี่สี่ข้อสี่นิ้วเลยครับ
ในความเห็นส่วนตัวปลาที่พบเห็นในรูปเป็นปลากดนะครับ ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดที่กินเนื้อรวมถึงซากสัตว์ที่กำลังสลายตัว และมักหาอาหารตามหน้าดินในลำน้ำตามธรรมชาติครับ ดังนั้นหากพบเศษชิ้นส่วนอวัยวะในท้องปลากดอาจเกิดจากการที่ปลากดกินซากสัตว์อื่นที่อยู่ในน้ำแล้วเกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นเศษชิ้นส่วนของมนุษย์ก็เป็นไปได้ครับ เนื่องจากมีลักษณะที่คล้ายกัน สำหรับในกรณีนี้เมื่อพิจารณาจากรูปเศษชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆที่พบในท้องปลาทั้งรูปร่างและขนาดแล้วน่าจะเป็นเศษซากของสัตว์เล็กมากกว่าเศษชิ้นส่วนของมนุษย์นะครับ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย